สวัสดีครับพี่น้อง ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้น สวนผักหวานป่า ผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ก็ได้นำความรู้ นำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ มาให้ความรู้ถ่ายทอดให้พี่น้องนะฮะ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยที่ได้เดินทางมาศึกษาหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับการปลูกผักหวานป่า ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เดินทางมาแล้วก็ได้ตั้งใจศึกษานะครับ สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผักหวานป่า ทางสวนก็ได้ถ่ายทอดให้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ที่เราทำมาหลายปี จากประสบการณ์นั้นเราก็นำความรู้ที่ได้รับมาถ่ายทอดให้พี่น้อง ทางสวนได้รับเกียรติจากทางราชการนะครับ ให้เป็นผู้นำชุมชน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผักหวานป่านั้นเป็นพืชที่นิยมกันมากกระจายไปทั่วประเทศของเรา เนื่องจากว่าเป็นพืชที่ให้ผลผลิตมานั้นปลอดสารพิษ โดยธรรมชาติของผักหวานป่าแล้ว เขาจะไม่ชอบสารเคมีนะครับ เราจึงได้ผลผลิตได้ยอดนะครับ สมบูรณ์นะฮะ แล้วก็น่ารับประทาน ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับ ในเรื่องของพันธุ์นั้นเราก็มีหลากหลายนะครับ เป็นเมล็ดนะครับ เมล็ดของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนั้นก็ขึ้นชื่อในระดับต้นๆของประเทศไทยว่าเป็นเมล็ดที่แข็งแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดสดเมล็ดแห้งที่เราทำนะฮะ อาจจะเป็นเมล็ดถั่วงอกผักหวานหรือเราทำออกมาเป็นต้นกล้าเป็นกิ่งตอนหรือที่เราทำเป็นกิ่งตอนชำก็ล้วนแต่ได้รับมาจากประสบการณ์นะฮะ แล้วเราก็นำความรู้นั้นมาถ่ายทอดพี่น้องที่ได้เข้ามาศึกษาดูงาน ผักหวานป่านั้นต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสามารถช่วยผ่อนคลายความร้อนนะคะ เป็นการป้องกันมวลภาวะโรคร้อนได้เป็นอย่างดี ขณะนี้ ก็ กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย หลังจากที่พี่น้องมา ได้รับความรู้แล้วนะครับ หน่วยงานสำคัญต่างๆ เช่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะฮะ ก็ได้ มาศึกษาความรู้นำ นิสิตนักศึกษา มาหาความรู้ ปักหลักอยู่ที่สวนนั้นก็เป็นเวลาหลายปี นะครับ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระดับ ประถมศึกษา มัธยมศึกษา ข้าราชการที่เกษียณแล้วก็มาศึกษาหาความรู้กัน ทางสวนก็ยินดี นะครับ จึง ฝากบอกพี่น้องว่าท่านจะมามากมาน้อยมากี่คนหรือจะมาเป็นแบบครอบครัวเราก็สอนให้อบรมให้ ท่านอยากได้ความรู้เพื่อนำไปต่อยอด นอกจากนั้นสวนของเราก็มีบริการอาหารนะฮะทำเมนูอาหารเป็นร้านอาหารครัวผักหวานป่าที่เน้นในเรื่องของ ผักหวานแล้วก็มีห้องน้ำที่สะอาดไว้คอยบริการ ต้อนรับพี่น้องนะฮะเป็นขนาด ย่อมๆนะฮะไม่ใหญ่โตอะไร สุดท้ายนี้นะฮะก็กราบขอบคุณจริงๆพี่น้องที่ ติดตามแล้วก็ มาศึกษาหาความรู้พร้อมทั้งนำพันธุ์ต่างๆของสวนผักหวานป่าไป ทดลองปลูกกันนะครับ ขอให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เราจะได้นำสิ่งที่ดีๆมีสาระ มาให้พี่น้องอีก กราบขอบพระคุณนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ